สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Socialcam ตอนนี้เราอยู่ที่ ห้องสาม ห้องสามเป็นห้องของพี่ๆโรงเรียนสตรีอักษรก็คือเราเพิ่งมาเจอกันเฮ้ยไม่ใช่เจแบบนี้ไม่ใช่เจใช่ปะโอเคปะก็คือตอนนี้เราอยู่ที่
ใครอ่ะ เจพูดกับใครอ่ะ
ไม่อะ Socialcam
โอ้แล้วก็ไม่บอก
โอเคตอนนี้แบบเฮ้ยพูดมันต้องพูดแบบนี้มันถึงจะเป็นเจใช่ปะแล้วทีนี้เฮ้ย เราแบบเราเพิ่งมาอยู่กันแค่วันเดียวอ่ะคือแบบ
ให้สวัสดีบ้างดิ สวัสดีค่ะ
เราสนิทกันเหมือนพี่เหมือนน้องกันจริงๆเลยอ่ะพี่ๆทุกคนโอเคปะ
โอเคมาก
โอเคปะแบบเฮ้ยพี่ๆน่ารักมากเลยอ่ะแบบ ที่สุดนะน่ารักนิสัยน่ารักน่าอาจจะแพ้เจไปเล็กน้อยถึงแบบปานกลางโอเคปะ โอเคปะแล้วทีนี้ อันนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วจ๊ะ 4:52แล้วเวลาต่อไปตอน5 ทุ่มเลขสวยเราจะมาเริ่มกิจกรรม ล่าท้าผู้ชาย ล่าท้าผู้
ห้อง7ตึกบ้านที่บ้านหลังที่7
ห้อง7บ้านหลังที่7โอ้ย
แล้วก็ผู้ชายเกือบ10คนแล้วก็แบบ
โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร
โรงเรียนปทุมคงคา
อุ๊ย ปริ่มมาก
ผู้ชายล้วน คือผู้ชายล้วนแล้วผู้ชายแต่ใส่กางเกงขาสั้นแล้วฟิตไข่มาก
เฮ้ย ปริ่มมากเฮ้ยแบบ
ปริ่มมากทุกครั้งที่นางก้มเราจะฟิน
แล้ว ตูดเป็นตูดเลยจ้าไม่ใช่แบบเฮ้ยแบบมันรัดตูดแบบว่ามีแต่แบบเฮ้ยกางเกงอ่ะ
เออ
คือแบบแมงหลัดมากแต่ถามว่ามันไม่น่าเกลียดเลยนะเว้ยถามว่าน่าเกลียดไหมมันไม่น่าเกลียดเลยเพราะว่าคนหล่อทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดใช่ไหม
ยาวนิด นึงได้ไหม ตอน ใช่ ไอ้ถั่ว
เจไม่ใช่เจดีนะเจไหน
ไอ้ถั่ว ตอน
ชี้แจง
ที่อีมามอน
เจปทุม
มันต้องออกไปออกแสดงละครใช่ป่ะแล้วมันใส่กางเกงขาสั้นใช่ป่ะแล้วทีนี้มันอะดึงขึ้นไปให้สั้นอีกเว้ยแล้วเขาบอกว่าอีมอนมึงดึงลงมาอีกมันสั้นไป
เฮ้ย รู้สึก อ๋อเห็ น
แล้วมันก็ดึงดึงดึงขึ้นไปกูแบบเฮียเลือดกำเดากูจะไหลไอ้สัส
เฮ้ย แล้วปิ่ม
มึงอย่าดึงมากกว่านี้เลือดกำเดากูจะไหล
ก็คือเฮ้ยตอนนี้แป้งออกก็คือกิจกรรมนี้นะจ๊ะเราจะคนที่หน้าตาดีจะไม่หน้าตาดีเลยจ้ะเราจะทาแป้งทุกคนนะจ๊ะเพื่อที่จะแบบ มันจะได้เข้ากับบรรยากาศนะจ๊ะตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเราก็ค่อยมา ทำกิจกรรมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเล็กน้อยถึงปานกลางนะจ๊ะ